มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันจันคณิพานบางช้างคุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดค่ะมีเรื่องนะคะที่ทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าทางโรงรับจำนำเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยอยู่ดีๆค่ะทองคำที่เก็บไว้ในตู้เซฟเนี่ยก็หายไปเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเมื่อวาน หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะจากกรณีการตรวจพบทรัพย์สินสูญหายภายในตู้เซฟของสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังหรือว่าโรงรับจำนำในพื้นที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะทางด้านของคุณทวีรัตน์เลาหไทยชนกค่ะรองนายกเทศมนตรีนครตรังได้มีการลงพื้นที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังเพื่อที่จะมีการติดตามสอบถามเจ้าที่นะคะพร้อมกับเผยว่าเบื้องต้นเนี่ยยังต้องรอการสืบสวนสอบสวนจากเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองตรังก่อนหน้านี้ค่ะได้ทราบเรื่องคือมีชาวบ้านเนี่ยมาไถ่ถอนทองรูปพรรณแต่หาทองไม่เจอค่ะเจ้าที่เนี่ยจึงรีบตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดนะคะเพื่อหาข้อมูลของทรัพย์สินที่คงอยู่แล้วก็หายไปค่ะและเมื่อแน่ชัดค่ะคุณผู้ชมว่ามีทรัพย์สินหายไปจริงๆเนี่ยเจ้าที่ของสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังจึงได้มีการแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองตรังค่ะในขณะนี้นะคะยังไม่ทราบตัวผู้ก่อเหตุว่าเป็นใครส่วนทองรูปพรรณที่หายไปค่ะยังไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่เพราะจะต้องมีการเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งขณะนี้ก็ได้มีการปิดทำการไปก่อนแล้วนะคะจำนวนสามวันเบื้องต้นเนี่ยเป็นทองรูปพรรณค่ะที่หายไปสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครเมืองตรังมีเจ้าที่ทั้งหมดเก้าคนค่ะและมีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีมีประตูและมีกุญแจที่แน่นหนาค่ะซึ่งยากที่จะมีคนภายนอกเนี่ยเข้าไปได้คาดค่ะทรัพย์สินสูญหายหลักล้านบาทผู้ก่อเหตุค่ะเปิดตู้เซฟหยิบทองรูปพรรณด้านในไปทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนายแพทย์รักบุญเจริญนายกเทศมนตรีนครตรังได้กล่าวว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนสายๆที่เพิ่งจะเริ่มรู้ว่ามีความผิดปกติทางเจ้าที่ค่ะใช้เวลาในการตรวจสอบจนตอนเย็นเนี่ยถึงได้รู้ว่ามีสิ่งของที่สูญหายจริงๆตามที่มีการรายงานนะคะตามลำดับจนพิสูจน์ทราบว่ามีทองรูปพรรณทองแท่งหายไปบางส่วนและเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะจึงได้มีการเข้าแจ้งความนะคะและหลังจากที่แจ้งความค่ะเท่าที่มีการประเมินดูเบื้องต้นเนี่ยไม่มีการงัดแงะคุณผู้ชมและเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องภายในอย่างแน่นอนค่ะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทางเทศบาลเนี่ยจะพิสูจน์จำนวนของทรัพย์สินที่หายไปทั้งหมดมีทางเจ้าที่ของเทศบาลเจ้าที่ของจสทเพื่อที่จะพิสูจน์ตรวจสอบทั้งหมดว่ามีความเสียหายเท่าไหร่ค่ะส่วนเงินหมุนเวียนทางสถานุบาลเทศบาลนครเมืองตรังมีเงินหมุนเวียนในระบบนะคะปีละ สี่ ร้อย กว่าล้านบาท มีกำไรบ้างค่ะ ก็ได้มาช่วยทางเทศบาลในการบริหารงาน และที่สำคัญจะเรียนรู้ผู้ใช้บริการอีกครั้งว่าเงินทุนของโรงรับจำนำเพียงพอที่จะดูแลในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงรับจำนำธนาคาร ร้านทองและอื่นๆเนี่ยทุกที่ค่ะล้วนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด และแบบที่ใช้กันส่วนใหญ่จากข้อมูลนะคะ คือระบบเข้าใช้งานต้องผ่านการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอน พร้อมเจ้าที่ดูแลตลอดเวลา และพื้นที่ติดตั้งอยู่ในโซนควบคุมของธนาคารศูนย์รักษาความปลอดภัยค่ะ อย่างอาทิเช่น ต้องมีระบบล็อกกุญแจ สาม ชั้น บานประตูห้องมั่นคง หนึ่ง ชุดรหัส สลักกร ห้า ล็อก หรือตู้นิรภัยเก็บทรัพย์สิน ก็ต้องมีระบบล็อกรหัสหมุน สอง กุญแจ สลักกร หก ล็อกเป็นต้นค่ะ แต่อย่างเราคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้นะคะว่าที่พูดพูดไปเนี่ยมันเป็นแบบไหน แต่ที่เราเข้าใจได้เนี่ยว่ามันป้องกันอย่างแน่นหนาพอสมควร แต่ทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ และจากเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้หลายท่านนะคะวิตกกังวลกับทองที่หายไป แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาบอกค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงไป ถ้าเกิดคุณถือตั๋วจำนำเอาไว้ในมือนะคะ ทางเทศบาลเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ฉะนั้นอย่าทำตั๋วในมือหายนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ